โครงการนาข้าวขั้นบันไดตามพระราชดำรินิคมสร้างตัวเองสุขิรินเป็นงานการพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งการส่งเสริมการปลูกข้าวและการทำการเกษตรเพาะปลูกพืชไร่ให้กับประชาชนบ้านยะเดะอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสเริ่มต้นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยเลือกราษฎรจำนวน สี่สิบ ครอบครัวให้ได้ใช้ประโยชน์กับพื้นที่ด้วยการส่งเสริมการปลูกข้าวพันธุ์สุพรรณบุรีสองด้วยความมุ่งมั่นในการใช้ระบบน้ำชลประทานปรับสภาพดินให้มีความเหมาะสมในการปลูกพืช
เราราษฎรก็ยินดีที่จะได้ โครงการนี้มาก็จะได้ทำนาต่อตลอดทั้งปี ตั้งแต่ปีสองพันเก้า สองพันห้าร้อยสามสิบ จนถึงปัจจุบันนี้
มันสองดูแลพี่น้องประชาชน
บรรทัดทองก็ บรรทัดทองก็ดูแล พื้นที่เกี่ยวกับดินน้ำ แล้วก็ป่าไม้ที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชนก็ดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็จะได้ ดูแลประเทศชาติ
คำบอกเล่าถึงความภูมิใจที่ครั้งหนึ่งได้เคยเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและตั้งใจที่จะปฏิบัติตามในการทำงานเพื่อการพัฒนาแผ่นดินเกิดแห่งนี้นอกจากนี้โครงการพัฒนาการเกษตรหมู่บ้านศิลปาชีพนิคมสร้างตนเองสุขิรินบ้านไอบาโจตำบลภูเขาทองอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระราชดำริให้ก่อตั้งขึ้นเพื่อเสริมรายได้และเป็นการลดโอกาสที่เยาวชนจะถูกชักจูงไปในทางที่ผิด ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของชาวบ้านที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทำให้พวกเขามุ่งมั่นและตั้งใจที่จะรักษาพื้นที่แห่งนี้ไว้ด้วยชีวิตของพวกเขา
ไปไปไหนอยู่นี่เลยค่ะ ฉันจะอยู่นี่
ไปไหนตายอยู่นี่
ไม่ ตายอย่างนี้ค่ะจะไปไหนก็ต้องอยู่นี่ค่ะ
วันแม่
ท่านดีมากค่ะท่านทำทำอย่างให้ ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะทำให้ท่านให้ทุกอย่างสมเด็จท่านให้ ชาวนาชาวไร่
พื้นที่อำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสแม้จะอยู่ห่างไกลอีกทั้งยังมีเหตุการณ์ความไม่สงบสร้างความทุกข์ยากในการดำเนินชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่แต่โครงการในพระราชดำริโครงการต่างๆที่ทรงพระราชทานไว้เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของราษฎรยังเป็นหลักให้ราษฎรในพื้นที่ได้อาศัยเพื่อสร้างความแข็งแรงและสามารถประคองตนเพื่อให้ผ่านช่วงเหตุการณ์ความไม่สงบต่างๆและรอคอยวันที่พื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้กลับมามีสันติสุขได้อีกครั้ง